สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พี่ผึ้งจะมาชวนทำสกุชชี่ค่ะ แบบบีบแล้วนุ่มๆ slow slow มาดูตัวอย่างที่พี่เคยทำกันนะคะ อันนี้เป็นรูปมะเขือค่ะ แล้วแต่น้องๆจะจินตนาการนะว่ามันคือมะเขือหรือเปล่า จับยืดเอามาดูเอามาบีบดูนะคะ นุ่มมาก แถมยังคืนตัวช้าอีกด้วย อันนี้พี่ก็สมมติว่ามันคือมะเขือเทศ นุ่มนิ่มเหมือนกันเลยค่ะ อันนี้เป็นกล้วยยืดนะคะ กล้วยยืดทำเอง ลองจับมายืดซะเลย เมื่อลองใช้มือกดดูนะคะ จะเห็นว่ามันคืนตัวช้า เหมือนกับกล้วยยืดที่เขาขายตามร้านเลยอะค่ะ ไหนลองจับมายืดดูซิว่าจะยาวได้แค่ไหน ก่อนจะไปดูวิธีทำฝากน้องๆที่ติดตามทางโทรศัพท์มือถือ สามารถติดตามช่องได้โดยการกด Subscribe ที่นี่ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่นี่ค่ะ สำหรับใครที่กำลังฝึกทำอาหาร พี่ผึ้งมีช่อง Lady Cook มาแนะนำค่ะ อย่าลืมไป Subscribe กันด้วยนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยดีกว่า อุปกรณ์ที่จะใช้พี่ก็จะใช้ลูกโป่งสีเหลืองค่ะ ทำเป็นกล้วยยืดนะคะ แล้วก็มีกล้วย โดยใช้ขวดพลาสติกมาตัดเป็นฝาออกมา แล้วก็มีสไลม์ สไลม์สูตรนี้เป็นสูตรเนื้อเด้งดึงดังค่ะ เหมาะสำหรับเอามาทำสกุชชี่มากๆ สำหรับใครที่อยากจะได้สูตรการทำสไลม์นะคะ สามารถดูจากลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยค่ะ วิธีการพี่ก็จะใช้ลูกโป่งนะคะ มาครอบฝาขวดพลาสติกเอาไว้ แล้วก็จับสไลม์ยัดลงไปเลย ใส่ลงไปในปริมาณที่เราต้องการเลยนะคะ หลังจากที่ใส่สไลม์ลงไปแล้วนะคะ เราก็จะจับมานวดคลึงนิดนึงเพื่อให้ได้รูปตามที่เราต้องการ ในส่วนของปากลูกโป่งค่ะ ตรงนี้ก็จะเก็บรายละเอียดนิดนึงโดยการใช้ ยางรัดมารัดปิดปากเอาไว้ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่เรารัดหนังยางเสร็จแล้วนะคะ มันจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ดังนั้นพี่ก็จะเก็บรายละเอียดอีกนิดนึง โดยการใช้เทปกาวค่ะ มาติดไว้ ให้แลดูเหมือนเป็นขั้วผลไม้นะคะ สามารถติดลงไปได้เลยค่ะ หลายๆชั้นค่ะ เริ่มดูจะเหมือนกล้วยหรือยังคะ อันนี้ต้องใช้จินตนาการสูงนิดนึงนะคะ หลังจากที่ได้รูปทรงตามต้องการแล้ว เราก็จะใช้สีอะคริลิกค่ะ เป็นสีเขียวกับสีเหลืองนะคะ มาทำส่วนของก้าน ให้แลดูเหมือนจริงมากยิ่งขึ้น จัดสีลงไปในถาดเลยค่ะ จากนั้นก็จับมาระบายระบายระบาย ส่วนของขั้วมันเราอาจจะใช้สีเหลืองผสมกับสีเขียวอ่อนนะคะ ให้ได้เป็นสีกลางๆ จะได้แลดูเหมือนกล้วยกำลังสุก เติมรายละเอียดลงไปในส่วนปลายด้านล่างอีกนิดหน่อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กล้วยยืดทำเอง ลองจับมายืดดูดีกว่าค่ะ ยืดได้ดีเลยทีเดียวนะคะ แถมยังคืนตัวช้าด้วย พี่ว่าเนื้อสกุชชี่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกล้วยยืดที่เขาขายกันตามร้านเลยค่ะ พี่ผึ้งขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หากชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อดูคลิปใหม่ๆครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย